วัสดีปีใหม่กันนะครับทุกคน ขอให้ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง คิดการจะทำอะไรก็ขอให้สมปรารถนากันนะครับ นานๆที่ผมจะออกมากินข้าวนอกบ้านนะครับ ช่วงเทศกาลปีใหม่ก็ถือโอกาสออกมากินข้าวนอกบ้านกับครอบครัวนะ คลิปนี้ออกมากินข้าวนอกบ้านที่ร้านครัวแล้วแต่คุณ แถวบางกรวยนนทบุรีนะครับ โอกาสอย่างนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆก็ขอหลุดละกันครับวันนี้ สิ่งที่ผมอยากกินก็อาหารบ้านๆไทยๆนี่แหละครับ ทอดมันกุ้งนะครับผมชอบทานตั้งแต่เด็กเลย แล้วก็มีไข่ตุ๋นลาวานะครับเป็น signature ของที่ร้านนี้เลยครับ อลังการมากๆ แล้วก็น้ำตกลาบนะครับ ของโปรดเลยนะครับ local local อย่างนี้ครับ แซ่บมากครับผม มีคอหมูยาวเนี่ยครับ ทานกับข้าวสวยนะครับร้อนๆ และขาดไม่ได้เลยครับ กุ้งชุบแป้งทอดนะครับ อาหารพื้นบ้านอย่างนี้แหละครับ หวาน นานๆที่อยากจะกินส้มตำนะครับ แต่ว่ากินเผ็ดไม่เก่งนะครับ ก็ขอเขาเป็นส้มตำเด็กนะครับ ใส่พริกเม็ดเดียวนะครับแค่นี้ก็ฟินแล้วครับ แล้วมีไส้ย่างนะครับ เป็นครั้งแรกของผมนะครับ ลองกินดูครับ เดี๋ยวดูนะครับ รสชาติมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็เค็มๆนัวๆนะครับ <laughs> แล้วก็ตบด้วยของหวานนะครับ ไอศครีมวอฟเฟิลนะครับ แน่นอนครับ อันนี้ทุกๆคนก็ happy มีความสุขกันนะครับ มีป้อนกันด้วย นานๆเจอกันทีแบบนี้ก็รู้สึกอบอุ่นนะครับ สาวๆก็เริ่มเซิร์งกันแล้วนะครับผม ไม่แน่ใจว่ามีแต่โต๊ะผมหรือเปล่านะครับที่เซิร์งกัน แล้ววันนี้ที่ร้านก็มีจับฉลากกันนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าผมจะจับได้อะไร ดวงจะดีแค่ไหน น้องเขาบอกว่าพี่จับได้ของชิ้นเดียวที่ร้านเตรียมให้นะครับ มันคือมาม่านั่นเองนะครับ โอเคแล้วเราพบคลิปหน้าอีกเช่นเคย สวัสดีครับ